สวัสดีค่ะ พี่วิงน้องมะหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนายดวงรายวัน พร้อมตัวเลขนำโชคประจำวันนะคะ ประจำวันที่ 30 มีนาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ เป็นประจำทุกวันค่ะพี่น้องเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องนะ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวัน และก็พี่น้องรับฟังรับชมแล้วนำเรื่องราวดีๆไปปรับใช้นะคะพี่น้องค่ะนะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าเราทำนายดวงโดยรวมของพี่น้องทั้ง8วันเกิดนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็เข้ามาแล้วป้าหมอขอกำลังใจนะคะพี่น้องนะคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมท่านใหม่เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะพี่น้องค่ะนะค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ทำนายโดยรวมนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษมาดูกันค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแนวทางนะช่องทางในการหาเงินละนะทราบพี่น้องวันอาทิตย์7เหรียญนั้นก็คือความหมายว่าเรา มีความคิดว่าช่องทางในเรื่องของ การหาเงินต่อไปนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะมีเขาเรียกว่ามีความหวังที่จะได้เงินมาแล้วก็กำลังที่จะวางแผนคิดโปรเจกต์นะคะคิดโครงการที่จะหางานหาเงินเข้ามาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีการวางแผนอย่างเป็นระบบถ้าอย่างนั้นทีนี้นะตอนนี้ถ้าสมมติว่าใครที่พอที่จะลงมือทำ ไปบ้างแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะ ปรากฏว่าพี่น้องไม่ต้องกังวลนะคะ มันสำเร็จแน่นะเพราะว่าไพ่ The World นั้นเนี่ยรออยู่นั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์เพียงแต่ว่าให้เรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะทำตามขั้นตอนที่เรา ระบุเอาไว้นะคะอย่างนี้นะความหมายก็คือในไพ่นี่คือโปรเจกต์งานในหัวเยอะแยะมากมายแล้วก็รู้สึกว่าจะลงมือทำแล้วนะคะสำหรับบางท่านแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เห็นยอดเงินตรงนี้ให้พี่น้องวันอาทิตย์อดทนอีกนิดนึงนะคะก็จะเห็นยอดเงินมานะพี่น้องวันอาทิตย์เริ่มดีนะคะสำหรับไพ่ The World ขึ้นนั้นเนี่ยก็แสดงว่าเราเริ่มดีขึ้นจริงๆค่ะพี่น้องและมาดูว่าในวันพรุ่งนี้ ไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร นะแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันอาทิตย์นะก็อย่างที่บอกก็คือเราจะต้องรอนะคะรอจังหวะรอเวลานะคะที่จะได้รับผลนั่นเองนะฉะนั้นเราก็จะต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะคิดว่าเราต้องรอจังหวะรอโอกาสนะคะไม่ว่าเราจะขยายกิจการลงทุนหรือ ลูกค้าก็แล้วแต่เราก็ต้องรอนะคะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข7 7 แล้วก็ 21 นะ 7 7 แล้วก็ 21 นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นทำนายโดยรวมบอกว่าโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะสาพี่น้องวันจันทร์เนาะในวันพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆเริ่มงานใหม่นะคะบางท่านก็ก่อนหน้านี้ว่างงานแล้วในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะได้ทำงานนะคะอย่างนี้นะแล้วบางท่านนั้นเนี่ยก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสิ้นเดือนเลยนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เนี่ยถือว่าดีนะคะถือว่าดีในเรื่องของการงานและก็เรื่องของบริวารในวันพรุ่งนี้ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ พี่น้องวันจันทร์ ไพ่ทักไม่ค่อยจะโอเคนะคะก็ยังมีความลังเลสงสัย ยังมีความรู้สึกว่ากดดันตัวเองนะคะในหลายเรื่องอยู่นะคะ ทีนี้แปดดาบนั้นเนี่ยมันขึ้นโดดเด่นในลักษณะว่าเราอาจจะ เขาเรียกว่าเครียด หรือวิตกกังวลในเรื่องของผู้อื่นหรือนำความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะโดยที่อาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวเองจะเป็นส่วนใหญ่อันนี้พี่น้องวันจันทร์นะคะ ก็จะต้องหลีกเลี่ยงแล้วค่ะเมื่อขึ้นแปดดาบนะคะ แล้วก็ยังอึดอัดในเรื่องของภาระในเรื่องของการเงินด้วยอันนี้ก็ค่อยๆแกะไปนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วในวันพรุ่งนี้ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะมาดูเลขนำโชคค่ะมี4 1แล้วก็18นะคะ4 1แล้วก็18นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวัน อังคารบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ทำนายโดยรวมบอกว่า ยังคงทำงานลุยๆนะคะ ยังคงทำงานลุยๆยังคงเคลียร์งานบางท่านก็อาจเดินทางนะคะประสานงานทำกิจจำการออกนอกพื้นที่สำเร็จนะคะ สำเร็จโชคดีนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ดีดีค่ะถึงขนาดว่าดีค่ะนี่อย่างนี้เลยนะสำหรับหนึ่งถ้วยก็คือโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ยังไงแล้วเนี่ยยังคงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะถ้าขึ้น5ไม้เท้าก็คือยังคงที่จะงานยุ่งจะต้องเคลียร์งานสะสางงานทำงานเคลียร์งานให้ทันปิดจ็อบให้ได้อย่างนี้แล้วก็ยังคงที่จะขัดแย้งกับบริวารในที่ทำงานเนาะอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะกับเรานะคะพี่น้องวันอังคารอันนี้เราก็จะต้องทำใจนะคะในบางเรื่องเนาะแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะพี่น้องวันอังคารมาดูเลขนำโชคกัน11แล้วก็15เนาะ11แล้วก็15นะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางวันนะหัวห้อยหัวทิ่มเลยนะคะก่อนหน้านี้เครียดเนี่ยอย่างนี้นะคะวิตกกังวลแถมไม่สบายอีกต่างหากในวันพรุ่งนี้นะคะโชคดีมากมายก่ายกองคือพี่น้องวันพุธกลางวันนะความหมายว่า ถ้าสมมติก่อนหน้านี้เรากังวลเครียดในเรื่องของ ทรัพย์สินที่ดินนะคะในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินในเรื่องของกิจการที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือนายหน้าขายที่ดินประมาณนี้ใครที่ทำอย่างนี้อยู่ในวันพรุ่งนี้สำเร็จนะคะพี่น้องตอบโจทย์แล้วนะเสร็จสิ้นแล้วนะในเรื่องของมรดกอาจจะยืดเยื้อนะคะมานานในวันพรุ่งนี้ก็จะสำเร็จนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันหรือใครที่ขายบ้านขายที่ดินไม่ได้สัก นะคะยังไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะกังวลมา ทักกับป้าหมอมานี่ก็หลายท่านเหมือนกันเนาะ ก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะได้คำตอบนะคะพี่น้องเป็นไปในทางที่ดีละค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะแล้วก็ยังคงที่จะเป็นห่วงบุตรหลานคนในครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่ด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วค่ะพี่น้องนะฉะนั้นแล้วอย่างที่ว่าเนาะไม่ต้องไปกังวลพวกเขาเขาอยู่ดีกินดีมีสุขแน่ถ้าเรามั่นคงนะคะณตอนนี้นะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ แล้วมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ไพ่ยิปซีทักว่าพี่น้องวันพุธกลางวันยังคง ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะเนื่องจากว่าขึ้นThe Emperor นะคะจักรพรรดินะแล้วก็ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีละค่ะนะคะดีมากในวันพรุ่งนี้ค่ะมาดูเลขนำโชคกัน12แล้วก็06นะคะ12แล้วก็06นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนทำนายโดยรวมบอกว่า ในวันพรุ่งนี้ก็นะ ติดต่อเจรจาเดินทางออกนอกพื้นที่ประสานงานในเรื่องของการงานในเรื่องของลูกค้าในเรื่องของสินค้านะคะก็สำเร็จค่ะเจรจาสำเร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะและก็ยังคงไม่ได้ดั่งใจกับบริวารแต่วันพรุ่งนี้ก็ระงับอารมณ์นิดนึงนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะ งานยุ่งงานหนัก นะคะทำงานให้ทันนะเนื่องจากว่าจะสิ้นเดือนเนี่ยพี่น้องก็ไม่ได้ดั่งใจพอสมควรอันนี้เราก็ต้องทำใจเนาะใช้ความรักความเมตตานะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะและเราก็จะโอเคขึ้นค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะเนี่ยเห็นไหมคะงานยุ่งจริงๆงานหนักจริงๆแล้วก็จะต้องทำให้เสร็จ สิ้นนะคะ ภายในวันพรุ่งนี้แล้วมาลือนะคะ ไม่งั้นแล้วมันก็จะมีงานค้างๆนะคะพี่น้องวันพุธกลาง คืนแต่ว่า สำเร็จค่ะเหนื่อยหน่อยเนาะแต่ว่าสำเร็จทุกเรื่องค่ะพี่น้องค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี83แล้วก็10เนาะ83แล้วก็10นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเป็นแบบไหนทำงานเช่นเดียวกันอุ้ยทำไมงานลุยๆนะคะงานลุยๆงานหนักแล้วก็เซ็งเป็ดเลยในวันพรุ่งนี้นะเตือนเรื่องเดียวระวังเรื่องเดียวว่างั้นนะบริวารจะทำให้เราเดือดร้อนนะรับงานแทนนะคะพี่น้องคะน่าเห็นไหมเขาพลังพระนะคะหรือหยุดงานโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวเรานะทิ้งภาระไว้กับเรานะไม่ว่าเราจะเป็น เจ้าหน้าที่ด้วยกันเพื่อนร่วมงานก็ทิ้งเราละในวันพรุ่งนี้หรือ เราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยลูกน้องเนี่ยหยุดไม่บอกไม่กล่าว นะคะพี่น้องคะนะเราเตรียมรับเลยนะคะทำงานแทนเขา <laughs> แล้วก็มีความรู้สึกว่างานหนักเคลียร์งานเหมือนกันคือพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้องคะนะ ให้ระมัดระวังเรื่องของ รับผิดรับชอบแทนคนอื่นคือเรื่องของการเงินเนาะค้ำกู้ไม่โอเคนะคะพี่น้องนะเราจะลำบากภายหลังนะถ้าเป็น5ดาบนะคะพี่น้องค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ไพ่ยิปซีทักพิเศษว่าทุกอย่างที่ ทักนะคะ ก็คือ มันไม่โอเคนะคะก็คือ The Moon นะอย่างเช่นในวันพรุ่งนี้ในเรื่องของบริวารก็เตรียมอย่างที่ว่านะคะ เตรียมอย่างที่ว่าหรือในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมุติเราขอความช่วยเหลือใครพี่น้องวันพฤหัสบดีทำใจนะคะพี่น้องนะ ก็50-50 หรือทำใจเอาไว้เนาะเพราะว่าดูว่ามันจะไม่โอเคนะคะในวันพรุ่งนี้นะเราจะได้วางแผน2แผน3ต่อไปค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนะลดในเรื่องความวิตกกังวลลงหน่อยหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะตั้งรับกับมันได้นะคะพี่น้องแล้วก็วางแผนนะ จากหนักเป็นเบาจากเบาไม่เกิดนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข7 9แล้วก็5 1เนาะ7 9แล้วก็5 1นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะเป็นแบบไหนคะ นี่ โอเคค่ะดีขึ้นนะคะดีขึ้นนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะ หมายความว่านี่ราชินีขึ้นก่อนหน้านี้ก็ รู้สึกว่าจิตตกนะคะในหลายเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เคลียร์ได้อยู่นะแต่ในบางท่านนั้นเนี่ย ยังกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะเป็นห่วงคนรักนะหรือ ถ้าก่อนหน้านี้อาจจะพลังให้กันสักระยะหนึ่ง เราก็มีความรู้สึกว่า นะอาจจะมีโอกาสที่จะหวนกลับมานะคุยกันใหม่นะคะพี่น้องวันศุกร์นะเพราะว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะและถ้าเป็นแบบนี้ ดูว่าจะเจรจากันได้ ก็ลองดูนะคะก็ลองดูนะคะนี่อย่างนี้นะ ก็มีความรู้สึกว่ายังคงที่จะทิ้งกันไม่ขาดจะต้องกลับมาคืนดีกันใหม่หรืออย่างไรนะคะพี่น้องวันศุกร์นะอย่างนี้นะส่วนในเรื่องการงานการเงินนะคะในวันพรุ่งนี้ไม่น่าที่จะมีปัญหาเนาะเคลียร์ได้อยู่นะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ทุกอย่างแก้ปัญหาได้หมดนะคะพี่น้องวันศุกร์เนาะ ดาบสมมงกุฎนะปัญหาอุปสรรคนะคะในหลายปัญหานั้นของพี่น้องวันศุกร์ได้รับการแก้ไขแล้วนะคะและก็เริ่มที่จะดีขึ้นในหลายเรื่องนะคะ อันนี้พี่น้องวันศุกร์ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข83และก็61เนาะ83และก็61นะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนนะดูกันค่ะเป็นแนวทาง นี่ก็ ในวันพรุ่งนี้ก็ตึงเครียดอยู่เนาะเนื่องจากว่าวันสิ้นเดือน <laughs> กังวลในเรื่องการเงินว่า เราจะหาเงินทันไหมในเดือนนี้นะมีภาระมีค่าจ่ายนะที่จะต้องใช้ในแต่ละเดือนนะคะโดยเฉพาะเราจะต้องใช้เงินนะคะไปกับบุตรบริวารนี่อย่างนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องคะในขณะเดียวกันยังไงแล้วพี่น้องวันเสาร์ก็ยังคงมีเม็ดเงินเข้ามาละค่ะเนาะช่องทางในเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยมีแน่ ฉะนั้นเนี่ยให้เราอย่าเครียดเนาะ <laughs> นะคะพยายามในเรื่องของการเงินเป็นเรื่องที่ นะคะเป็นเรื่องที่ตึงเครียดเนาะกับทุกคนเลยแหละนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเครียดมากเกินไปหรือกังวลนะเราก็จะหาช่องทางในเรื่องของการเงินเข้ามาเนี่ยไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเราก็พยายามนะคะพี่น้องค่ะนะลดลงลดในเรื่องความตึงเครียดลงค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ทักพิเศษว่ายังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันเสาร์อะ ยังคงมี ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมีคนรักนะที่จะช่วยเหลือเรานะคะพี่น้องค่ะนะ ช่วยเหลือทุกเรื่องนั่นแหละนะเรื่องการเงิน นะคะนะเรื่องการเงินหรือเรื่อง การงานอย่างนี้ได้ด้วยนะสำหรับ2ถ้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วในพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรค่ะพี่น้องค่ะนะค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมี22แล้วก็12นะ22แล้วก็12นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะค่ะ ฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะค่ะสวัสดีค่ะ